โอ้ย เกิดมาด้วยเสียงไฟช็อตเลยเว้ย โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ใน 7 Days to Die ใน part ที่ 2 แล้วนะครับทุกคน และตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่ม 56 อยู่นิ่งๆจนกว่าจะเช้า โอเค ไว้เจอกัน คุณผู้ชมครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดประตูนะ <sighs> โอเค น่าจะเช้าพอที่ซอมบี้จะไม่วิ่งไล่ผมแล้วนะ ผมล่อนแล้วตอนนี้ เดินด้วยความโหดเหี้ยมเลย เก็บกดมานานไม่ได้เดิน อ่านให้หมดด้วย ไม่เก็บหนังสือไว้ละ ผมจะต้องหายาแอนตี้ไวรัสให้ได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมติดเชื้อ เช้าวันใหม่ที่สดใสเสมอ โอ้ย ซอมบี้อ้วนนี่หว่า มีซอมบี้หมาไหม หาหมาก่อน ถ้าไม่มีหมา ก็ไม่มีอะไร ไอ้ที่แบบมันขึ้นว่า2โอ้ย มีงูเด้อ นี่ของใหม่ อะไรวะเนี่ย โอ้ยเหมือนจะเป็นงูหางกระดิ่งนะครับ ถ้าดูจาก ตัวของโมเดลนี้นะครับ โอ้ยนี่ต้องระวังทุกฝีก้าวเลยใช่ไหมเนี่ย อ๋อ <laughs> มันเดินเร็วจังวะ นี่เดี๋ยวผมโชว์เท่แบบยิงแบบนี้ให้ดูนะ เอ้ยเป็นไงอ่ะโอ้ยไอตัวนั้นล้มเลยนะครับถึงจะยิงไม่โดนก็เถอะ เฮ้ย แอนิเมชันใหม่แบบใหม่ว่ะลุมถึงงูอ่ะแสดงว่างูเป็นสัตว์ป่านะครับไม่ใช่งูซอมบี้ เกิดมาก็ไม่เคยเห็นว่ามีงูซอมบี้เลยนะ แต่แบบเฟี้ยวมากเลยอ่ะ อย่างเจ๋ง ขอโอกาสใช้ปืนเยอะๆหน่อยนะครับ เอ้ยอยู่แสงหน่อยเร็วเผื่อได้เป็นภาพหน้าปกนะไม่ดีใจเหรอ <laughs> ไม่สะดุ้งสะเทือนเลยเว้ย เอ้ย เอาดี ฮึบ ทางนี้แหละ เดี๋ยวเอาของแล้วก็เดินต่อกันเลย ต้องรีบออกตั้งแต่เช้านะครับ เราจะได้ไปถึงตอนที่มัน เย็นๆพอดี ถ้าถึงตอนมืดนี่ก็เสียใจเลย โอ้ มีกระเป๋าแต่ลืมเข้าไปดูแฮะ ช่างมันแล้วกัน ถ้าต้องเข้าไปดูทุกอย่างแล้วก็ไม่ได้ไปไหนแน่นอนตลอด 20 ปี โอ้ ตกใจหมด ต่อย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  ต่อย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  ต่อยมันเลย โอ้โห นี่คือหมู่บ้านเมืองอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เราไม่รู้ว่าจะมี ยาปฏิชีวนะให้เราหรือเปล่า แต่ถ้ามีเราก็ต้องหาสถานที่ที่คล้ายโรงพยาบาลไหมเนี่ย <laughs> ตึกนี้น่าอยู่มากเลยอ่ะ แบบสร้างเป็นฐานทัพอ่ะ กันพาวเดอร์กับน้ำมัน โอ้โห เอ้ย ไม่มีอ่ะ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ ผมอยากได้ยา ตอนนี้ไม่ได้อยากได้ของแบบนั้นน่ะ โอ้โห ซอมบี้เยอะจริงๆ ไอ้ตรงนี้ก็เหมือนจะเป็น เอ้ย โรงพยาบาลเลย ตอนแรกผมมองตรงชื่ออย่างเดียว ผมไม่เห็นมันเขียน Hospital หรืออะไรเลยอ่ะ ผมก็เลยไม่ได้สนใจ แต่มองข้างบนไป มีสัญลักษณ์รูปบวกอยู่ แสดงว่าโรงพยาบาลแน่นอน นี่ อ้าว lockpick ไม่ได้ใช้งี้เหรอ <laughs> แล้ว lockpick ใช้ไงอ่ะ โอเค เดี๋ยวเราหาทางเข้าก่อนนะครับ โรงพยาบาลเนี่ย เราต้องฟาร์มของ อ๋อ แหลกเลย เข้าใกล้โรงพยาบาลแล้วแหลก สงสัยคนไข้เยอะเนี่ย โอ้ รถพยาบาล ขอบคุณมากครับ เอ้ย เดี๋ยวนี้หมอนิยมเก็บว่านหางจระเข้ไว้เหรอ <laughs> รู้สึกว่าว่านหางจะเอามาทาผิวได้ด้วยนะ แบบเหมือนลดอาการร้อนหรืออะไรแบบนั้นอ่ะ เฮ้ย อยู่ใกล้โรงพยาบาลแล้วแหลกจริงๆนะเนี่ยคุณผู้ชม อันล็อกแล้ว โอ้ยเข้าใกล้แล้วถูกตีเลือดลดเลย กระตุ้นสายฟ้าหน่อย เฮ้อ แอลกอฮอล์ โอ้ยกับดักอย่าเข้าไปใกล้นะทุกคน เอา ห้องเดิมเหรอ เฮ้ยอ๋อขโมยเก้าอี้ได้โอเค เขาใกล้ตายนะครับกับดักเนี่ย ลิฟต์ก็ล็อก โอ้ยมีชั้นใต้ดินด้วย เฮ้ย ตกใจหมด ประตูล็อกเยอะมากเลยอ่ะ แม้แต่ทางขึ้นก็ถูกปิดกั้นไว้ อ้าวไม่พังเหรอ เฮ้ยเดี๋ยววิธีที่ง่ายกว่านั้นก็คือสร้างบล็อกนี่หว่า โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปดูชั้นใต้ดินก่อนนะครับว่ามีของดีอะไรหรือเปล่า อาจจะเป็นแบบสถานที่ประมาณที่เก็บยาอะไรแบบเนี้ย โอเคไม่มีของให้เราซื้อเลย ไอเราก็จนซะด้วย <laughs> นี่คือลิฟต์สินะ เฮ้ย <laughs> สัญชาตญาณ <laughs> พูดมั่วเลยสัญชาตญาณสั่งการนะครับเมื่อกี้ โอ้โหนี่ หลุมอะไรเนี่ย ห้องซักผ้าห้องนี้ เฮ้ย โอ้ยโจ มาตอนไหนวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ชิบหายแล้วตรงนี้ว้าย โอเค โอ้โหตกใจหมดตอนนี้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นมานิดนึงหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ามันเร็วขึ้นหรือเปล่าวะหรือว่าผมคิดไปเองผมมั่วใช่ไหม ตกใจหมด ไอ้พวกนี้นี่ โอ้ยมันแหลกเหลือเกินโอ้เฟรมตอนนี้เฟรมตกมาอยู่ที่ประมาณ40กว่าๆนะครับ มันทรงๆตัวอยู่ประมาณเนี่ย40บ้าง50บ้างอะตอนช่วงไม่มีอะไรอะแต่พอมีนี่แบบโอ้โหเอ้ย เซ็งว่ะ แล้วนี่เราลุยมาถึงตรงนี้จะไม่มียาปฏิชีวนะให้หน่อย มีกระดูกหมา โรงพยาบาลเก็บไว้ทำไมเนี่ยเอาไว้ให้คนไข้คาบ <laughs> คาบแก้ปวดอะ แบบจะได้ไม่ต้องร้องเสียงดังอะ คาบไว้นะครับกระดูกหมา <laughs> ห้องเก็บศพแฮะ แล้วก็ โอ้โห ของเล็กๆน้อยๆ เฮ้ยยา เฮ้ย สเตียรอยด์ วิตามินและสเตียรอยด์นี่ โอ้โห เป็น buff นี่เองยา buff นะครับ นี่แน่ เฮ้ย ไม่เห็น เฮ้ยมีตรงนี้ด้วยเนี่ย stamina หมด stamina หมด แล้วไงกระสุนยังมีเว้ย ตอนนี้แผลผมถูกกัดเหรอ โอ้ ดูภาพสิ เป็นภาพที่สวยดีจริงๆเลยอ่ะ <laughs> <laughs> ดูดิคุณผู้ชมแบบ โอ้โหเท่เท่ โอเค ตอนนี้เราเปิดเอ้ยเราปิดตรงนี้ไว้ดีกว่านะ โอเค แต่แบบตรงนี้ดูดีมากเลยนะเราสามารถมาซ่อนได้อะ เดี๋ยวผมจะทำการวางเตียงไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ยมีเสียง โอ้โหและข้างในอย่างมืด และตอนนี้เป็นเวลา9โมงนะครับแต่ฝนมันจะตกอ่ะทำให้ข้างนอกมันมืดมืดพอข้างนอกมืดมืดข้างในก็มืดมืดเหมือนกัน จะตื่นเหรอไอ้พวกเนี้ย <laughs> อยู่ในถุงแล้วยังจะตื่นอีกเหรอ โอเคคุณผู้ชมแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะเอา ของคราฟเนี่ยไปคราฟไว้ตรงห้องด้านท้ายก่อนนะ เพื่อความปลอดภัยนะครับเราจะคราฟของ แล้วก็เก็บทิ้งไว้ นี่เครื่องอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย จะสร้างหนีซอมบี้เหรอ แล้วก็มานอนตายอย่างเงี้ยนะ โอเค ดูดีขึ้นเยอะ ดูดิมันจะไปสิ้นสุดที่ไหน ขอดูหน่อย ไอ้คนขุดที่มันก็ว้างว่างเนาะ ขุดเป็นวงกลมมันจะได้อะไรฟะ อย่าทำลายข้าวของ ไอ้พวกซอมบี้ไม่รู้จักอดออม มันเกี่ยวอะไรวะ เปิดแล้วไปอย่างรวดเร็วเลย แล้วก็ คราฟกล่องคราฟนะนี่ ลอยอากาศอย่างนี้แล้วกัน เก็บนี่เก็บนี่ เก็บนี่เก็บนี่ด้วยอ้าวเก็บให้หมดเลย โอเคคุณผู้ชมครับต่อจากนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนแล้วนะ แล้วก็หวังได้แค่ชั้นบนจะมีของ ที่เราต้องการ ขอน่ะได้โปรดมีเถอะนะ ผมไม่รู้ว่าผมจะไปหาที่ไหนแล้วเนี่ยที่นี่คือโรงพยาบาลเลยนะเว้ยจะไม่มีสักเม็ดเหลือไว้จริงเออ แล้วก็ต้องสร้าง ทางขึ้นไปก่อน เป็นที่ที่น่าอยู่จริงเลยนะครับเนี่ย ถ้าหนีซอมบี้มาอยู่ในโรงพยาบาลแบบนี้ผมว่ามันก็คงจะหว่าเวน่าดูแต่ก็คงมีหลายคนที่หนีมาอยู่ที่นี่เนาะ โอเคไปต่อปะ ห้องนี้เหมือนเป็นห้องตรวจรอคนไข้หรืออะไรแบบนั้นหรือเปล่า เฮ้ย มีกั้นบันไดตรงนี้ด้วยแบบไม่ให้ขึ้นไปอ่ะคุณผู้ชม ผมไม่รู้ว่าผมจะต่อทางไปหรือเปล่านะเพราะว่าผมก็ขี้เกียจซะด้วย ตื่นแน่ เอ้ามันยังตีโดนผมอีก โอ้โห ใช้นี่เลย ห้องหรูนี่หว่าเราอ่ะ มีชีสอยู่แผ่นสงสัยเอาไปกินตอนดึกนะครับแอบหมอกินอะไรแบบนี้ ส้วม ไม่มีว่ะ เอ้ย มันเป็น <laughs> ซ่อนทรายเอาไว้ สงสัยช่างก่อสร้างเขาแบบลืมเอาไว้นะครับผมว่า คงไม่มีหมอที่ไหนมาซ่อนทรายไว้หรอก โอ้โห รู้สึกหวั่นกลัว ผมกลัวจังเลย กลัวไม่พอผมแหลกด้วยอ่ะ อะไรวะเนี่ย ไม่มีอะไรเลย โอเคผมจบกับโรงพยาบาลแล้วว่ะ เดี๋ยวไว้ว่างๆเราค่อยมาฟาร์มที่โรงพยาบาลนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมไปละ ผมไม่อยู่กับโรงพยาบาลนี้แล้วไปดีกว่า โอเค ผมคิดว่าผมอาจจะต้องเก็บของบางส่วนไว้นี่นะครับเพราะว่า ตัวเรามันก็ไม่ได้มีพื้นที่มากพอขนาดนั้นน่ะ <laughs> อาทิเช่นธนูเนี่ยผมจะเก็บไว้นี่นะครับเพราะมันคราฟได้ง่ายนะ กระสุนธนูก็เหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็เก็บไว้นี่แหละเอานี่ไปเอานี่ไป แล้วก็ตัง อาหารกินเลย โอเค ออกเดินทางได้ เตียงก็วางไว้นี่ก่อนนะครับ ขี้เกียจเก็บ ตอนนี้ก็เปิดไว้เนี่ยแหละ บ้านเปิดประทุนใครจะไม่ชอบ คุณผู้ชมชอบหรือเปล่าล่ะบ้านเปิดประทุนอะ เฮ้ยติดเชื้อ 14% จะกลายเป็นซอมบี้แล้ว นี่เราก็ไม่ต้องหาข้าวกินแล้วดิหาเนื้อกินอย่างเดียว คุณผู้ชมเคยกินซอยจุไหมผมไม่เคยกินอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบกินของดิบเท่าไหร่ นึกรสชาติไม่ค่อยออกด้วยซอยจุอ่ะ ของดิบรสชาติมันจะอร่อยเหรอวะ ผมมีอคติประมาณนั้นอ่ะ แต่มันของดิบเลยนะเว้ย โอเค ตรงนี้ดูเป็นสถานที่ที่ดีนะครับสำหรับการใช้เป็น safe house ในอนาคตแต่ตอนนี้ปัจจุบัน เราไปก่อนดีกว่า เราสามารถ mark มันไว้ได้ไหม อ้าวชิบหายแล้วไอเราก็ไม่เคย mark ซะด้วย อ๋อตรงนี้นี่เอง mark เอาไว้ save waypoint เป็นนี่ โรงพยาบาล ผมจะเขียนว่าบานแล้วกัน ไม่ใช่ลอลิงนะเป็นบานแบบบานเลย <laughs> นั่นคือโบสถ์งั้นเหรอ สถานที่อย่างโบสถ์จะมีของศักดิ์สิทธิ์อย่างแอนตี้ไวรัสไหม โอเคตอนนี้อยู่ฝั่งนี้นะครับเป้าหมายของเราคือฝั่งซ้ายแต่เราจะลงมาข้างล่างก่อน สถานที่นั้นไม่ช่างน่าสงสัยเหลือเกินน่ะ เราก็ต้องไป เพราะเรามันขี้สงสัย เดี๋ยวผมลองใช้ไอ้นี่ได้ไหม คือมันไม่มี มันดูเหมือนไม่มีหัวข้อที่แก้อาการติดเชื้อผมก็เลยไม่กล้าใช้นะครับ ถ้าใช้มันอาจจะเปลืองอ่ะเนาะ ขี้หวงว่ะผมอ่ะ ฮัลโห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 ลตรงนี้มีซอมบี้หรือเปล่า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 16 วิเลย โอ้ รถคันอื่น เอา แม่งล็อกอีก แม่งล็อกอีกคุณผู้ชม เอา แล้ว lockpick เราพังไปแล้ว นี่ทุกครั้งที่ผมเปิดรถผมใช้ lockpick เหรอผมเพิ่งรู้เลยนะเนี่ยรู้ไหม ผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยอ่ะ หรือว่าเป็นเฉพาะกับรถตำรวจที่มันแบบมันดูรัดกุมวะ รถนี้ก็ไม่มีปัญหานี่นะ เฮ้ย มาเป็นอันเลยไม่วันหาง อ๋อปลูก เฮ้ย ไอ้นี่เปิดประตู เอาละตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปสู่สวรรค์ชั้น7แล้วนะครับ สถานที่นี้จะเป็นสวรรค์หรือนรกกันแน่แน่แน่ไม่มีใครทราบ นอกจากผมที่เราจะขึ้นไปแล้วใน5 4 3 2เฮ้ย อะไรวะ แม่งมีด นกแม่งจิกกงเบี้ยวเลยผมก็ตกใจดิ โอเค ไม่ค่อยช่ำ <laughs> วิธีลงเท่าไหร่วะ ถ้าเราหันลงข้างล่างมันจะเป็นแบบยังไงวะโดดไหม ลองดูดิ อ๋อมันจะเป็นขึ้น เค พอรู้วิธีแล้ว นี้ถ้าหันหลังแบบนี้ก็ต้องกดลงเหรออ้าวโอ้ยโอ้ยโอ้ย โทษครับโทษผมแค่จะลองอะไรนิดๆหน่อยๆเฉยๆอย่ากดผมเลยนะผมไม่รู้อ่ะผมเป็นเด็กไม่รู้ภาษา โอ้อย่าบอกนะว่าที่นี่คือสถานีดับเพลิง เฮ้ย คิดว่าเป็นฮีโร่เหรอวะโดดลงมาจากชั้น2อ่ะ ไม่คุกเข่าได้เลยล่ะ เฮ้ย เอ้ยยิงไม่โดนแล้วกล้าขย้อน เอ้ยโอ้โหเจอน้ำเขียวแฟนต้าโจมตี เฮ้ กระสุนเอ้ยแผนที่สมบัติ ขอดูเลยแผนที่สมบัตินี้มีอะไรอยู่ ถึงเพื่อน ถ้านายได้อ่านโน้ตนี้แสดงว่าฉันตายแล้วหรือไม่ก็ กลายเป็น monster เหรอ ฉันกำลังจะออกจาก ผมไม่ออกแล้วว่ะ ไม่เอาแล้วกัน เดี๋ยวไว้อนาคตค่อยมารับ quest นี้นะครับมันน่าจะเป็น quest ที่ รับเมื่อไหร่ก็ได้นะ แต่ตอนนี้เราไม่มีกระจิกกระใจเลยอ่ะ เอ้ยมันต้องเล่นผ้าแบบนี้ด้วยเดี๋ยวมันไม่เท่ สถานีดับเพลิงไหม้ซะเองแล้วว่ะ แต่พอกด F7 ออกแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยอ่ะผมเศร้าว่ะ สวัสดีครับช่างซ่อมบำรุง <laughs> บอก เอาตายแล้วนี่หว่า โอเคเราจะไปตามเป้าหมายเลยนะครับแต่ก็ ดูจะไกลเกินไปหน่อยเพราะงั้นเรามาจบที่นี่กันดีกว่านะ <sighs>